น่านฟ้าข้าใครอย่าผ่าน มาดูกันว่ากัมพูชาจะเอาอะไรมาต่อกรกับเครื่องบินขับไล่ F-16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่มีชื่อเสียงด้านความคล่องตัวและประสิทธิภาพสูง F-16 สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายหลาย ทั้งการรบทางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน F-16 มีความเร็วสูงสุดมากกว่า 2 มัค มัค 2 plus และมีระยะทำการที่ไกลถึง 2,002 ไมล์ 3,222 กิโลเมตร เครื่องบินรุ่นนี้ยังติดตั้งเรดาร์ที่ทันสมัย และอาวุธที่หลากหลายทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ในทุกสภาพอากาศ ซึ่งมีความชำนาญมากกว่า 30 ปี ตัดภาพไปดูที่กัมพูชา มีเครื่องบินขับไล่มิก 21 เคยประจำการในกองทัพอากาศกัมพูชา โดยได้รับมอบจากสหภาพโซเวียตในปี 1986 จำนวน 22 ลำ อย่างไรก็ตาม เครื่องบินเหล่านี้ถูกสั่งระงับการใช้งานในปี 1992 เนื่องจากขาดงบประมาณ ต่อมากัมพูชาได้ว่าจ้างให้ปรับปรุงเครื่องบินมิก 21 จำนวน 12 ลำ และจัดหาเครื่องบิน L-39 มือ 2 เพิ่มเติม แม้จะมีการปรับปรุง แต่เครื่องบินมิก 21 ของกัมพูชาส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เนื่องจากขาดนักบินที่มีความชำนาญและงบประมาณ มาถึงปัจจุบัน แค่คิดก็รู้ว่าใครสามารถครองน่านฟ้าได้สำเร็จ